แจ่วธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เห็ดขมโอ้ไม่ใช่ หอยขมหรือหอยจุ๊บนึ่งธรรมดาธรรมดา แต่ไม่ธรรมดา นึ่งปลาแบบธรรมดาธรรมดา แต่ไม่ธรรมดา เอ๊ะทำไมไม่ธรรมดา ก็เพราะว่าเราจะกินมันไง
ชิงชิงสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะมากินข้าว หอยหนึ่งหนึ่งปลาแจ่วข้าวเช้าเด้นี่มาเด้อยากหลายกินข้าวเช้าก็สวยสวยหนึ่งปลาฝีมืออีแม่จ้ะน้ำหมักเมื่อวานเนี่ยอืมนัวนัว <laughs> เพิ่มแกงน่ากลัว มีไข่พร้อมไข่ปลาว่าไข่ปลานี่เป็นหมกแซ่บเลยโอ้อืมจ่ายให้แน่จ่ายให้ก่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวจ่ายให้อ่ะพอดีน้านะคะเรียกมาหาว่าจะเอาน้ำยาถูพื้นหรือเปล่าก็บอกน้ำยาถูพื้นตัวนี้ดีมากขวดละร้อยก็บอกเอาขวดหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะดีจริงหรือเปล่าเพราะว่าน้าบอกว่ามันใช้ดีเป็นน้ำยาถูพื้นที่เขามาขายตามรถน่ะขายตามบ้านน่ะให้เจ้าซื้อให้ก่อน <laughs> จ่ายเงินเรากินข้าวอยู่ไอ้ว่าเออ <laughs> จ่ายก่อนเด้อ <laughs> นัวเลิกแม่ก็เอือบปากเนาะเนาะอืมมังหอยหนึ่งเดี๋ยวธรรมดามากเลยแต่ไม่ธรรมดาเค็มนึ่งปลาธรรมดาธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาเค็มหยอกหยอกยังเพิ่นว่าบ่ได้เฮ็ดให้กินสุตีอยู่ตีกินเพิ่นว่ามีหยังให้กินโลดตีอยู่ตีกินบ่ได้กินเด้เพิ่นว่าแซ่บบ่แซ่บก็กินไปเห็นไหม อืม กินกับข้าวเหนียว แซ่บ หอยหอย แกงก็สิแซ่บเด้นี่ ไปจุ๊บ นึ่งก็ง่ายดี บ่ได้ยากอย่านางอย่าเรื่องหยัง บ่ได้ยากต่อยก้นหอยพร้อม ถ้าเป็นแกงมันยังต่อยก้นป๊อกๆเนาะ น่าหาอย่านางมาย่องอีก แต่มันแซ่บกว่ากันเด้ <laughs> ของอร่อยมันก็ต้องเฮ็ดยากเป็นธรรมดาเนาะพี่น้อง ไข่ปลาไข่ปลา อืม ถือว่าใหญ่อยู่ ยังบ่ยังบ่จ่อยนะ ขังไว้ตัวมันจ่อยได้บ่ไหม เสียงกินในหนังเจ็บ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 อยู่ อืม อืม ดีดี ไข่ เห็นปะกล้องข้างใน <laughs> ใกล้กล้องหลัง เอาละ มีไข่ต้มละ มีไข่ต้มนิดหน่อยเนาะ กินโปรตีนก่อนเด้อค่ะ อืม มันเป็นไข่ร้านมันมันเป็นดอก แน่นอนจะกินแต่ไข่ขาวนั้นก็ไข่แดงไว้ร้าน <coughs> ไม่ใช่หรอกไข่ แดง ไม่ นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ